สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนกันต่อนะคะกับวิชา คอควาย สามสองสองศูนย์หนึ่ง คณิตศาสตร์เพิ่มเติม สาม สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง ถึง ห้าทับสอง นะคะ ครั้งนี้เป็น อี พี ที่ สิบแปด แล้วค่ะ ออกอากาศวันที่ ยี่สิบ เดือน เจ็ด ปี หกสาม นะคะ สอนโดยคุณครู Jormsurang Apisinghatawat นะคะ อ่ะ เรามาดูที่การบ้านกันก่อนนะคะ จงหาค่าของ arc cos ลบ square root สามส่วนสอง วิธีทำก็คือให้ arc cos ของลบ square root สามส่วนสองเนี่ยเท่ากับเซตาแล้วก็จะหา cos ของเซตาของมุมอะไรที่ได้ลบ root สามส่วนสองนะคะ ก็จะเห็นว่าของ cos เนี่ยจะดูตั้งแต่ศูนย์ถึงพายและจะได้ค่า cos เป็นลบ square root สามส่วนสองนะคะ ตรงนี้ต้องเป็นลบ square root สามส่วนสองนะอ่ะโอเค เนื่องจากในช่วงของศูนย์ถึงพายที่เป็นช่วงปิดนะ ดูก่อน เอาค่า cos ใช่ไหม ตรงนี้ root สามส่วนสองแต่เป็นบวก ฝั่งนี้เป็นบวก แล้วเขาจะแค่ครึ่งบน ดังนั้นที่เป็นลบก็คือฝั่งนี้ คือห้าพายส่วนหก จึงมีแค่ห้าพายส่วนหกเพียงค่าเดียวที่ทำให้ค่า cos ของห้าพายส่วนหกเท่ากับลบ square root สามส่วนสองนะคะ นั่นคือเอ่อ arc cos ของลบ square root สามส่วนสองเท่ากับตรงนี้มาตอบเลย เท่ากับห้าพายส่วนหกนะคะอ่ะข้อสามจงหาค่าของ arc tan ของ square root สามส่วนสอง วิธีทำก็ให้ arc tan ของ square root สามส่วนสองกับเซตาต้องการหามุมเซตาที่เท่ากับ square root สามส่วนสอง square root สามส่วนสามนะคะคุณครูพูดผิดนะขอโทษ square root สามส่วนสามนะ ซึ่งเท่ากับอะไรหนึ่งส่วน square root สามใช่ไหมที่เราท่องกันโอเค ดังนั้นจะหาค่าเซตาที่ไหน เป็นช่วงระหว่างเซตาอยู่ระหว่างลบ ตรงนี้คือลบพายส่วนสองถึงข้างบนคือพายส่วนสองเอาแค่ฝั่งด้านนี้นะอ่ะหาค่า tan ที่ได้ square root สามส่วนสามโอเคครูพูดผิดนะโอเค ดังนั้นเนื่องจากในช่วงของช่วงเปิดเป็นช่วงเปิดนะ อันนี้เป็นช่วงเปิด ลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสองจะมีอะไรเอ่ยที่ได้ root สามส่วนสาม tan tan เท่ากับไซน์เซตาส่วน cos เซตาต้องการให้หนึ่ง หนึ่งส่วน root สามอยู่ข้างบนใช่ไหม มันคืออะไรไซน์คือหนึ่งส่วนสอง cos คือ root สามส่วนสองเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณกับสองส่วน root สามตัดทอน จะได้เท่ากับหนึ่งส่วน root สาม หนึ่งส่วน root สามเนี่ยจะเท่ากับ root สามส่วนสามเพราะถ้าครูเอา root สามส่วน root สามคูณทั้งเศษและส่วน ตัวบนได้ root สามตัวล่างได้สามนะคะ ดังนั้นคือมุมอะไร มุมพายส่วนหกพายส่วนหกเพียงค่าเดียวที่ทำให้ tan ของพายส่วนหกเท่ากับ square root สามส่วนสาม นั่นคือ arc tan ของ square root สามส่วนสามจะเท่ากับพายส่วนหกนะคะ ดังนั้นคือนักเรียนต้องจำใช่ไหมจำได้ว่าวงกลมหนึ่งหน่วยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ต้องดูช่วง ว่าช่วงของแต่ละอันน่ะ ไซน์ cos tan เป็นยังไง ของ cos กับของไซน์จะเป็นช่วงปิด แต่ tan จะเป็นยังไงคะ เป็นช่วงเปิดนะคะ ต่อไป เรามาดูของนี้ ตอนนี้คุณครูจะขึ้นตัวอย่างที่ สี่สิบสี่ อยู่หน้า แปดสิบเก้า นะ อ่าหน้า แปดสิบเก้า จงหาค่าของไซน์ของอะไร ค่าไซน์ของ arc cos square root สามส่วนสอง เขาต้องการหาค่าไซน์ของ arc cos square root สามส่วนสองใช่ไหมคะ ดังนั้นก็ต้องแทนค่า วิธีทำ ทำจากข้างในก่อนนะ นี่กำหนดข้างใน ให้ arc cos ของ square root สามส่วนสองเท่ากับเซตาเรากำหนดนะคะว่าให้ arc cos square root สามส่วนสองในวงเล็บเนี่ยเท่ากับเซตาดังนั้นจะได้ cos ของเซตาจะเท่ากับ square root สามส่วนสองถูกไหม ได้ cos เซตาเท่ากับ root สามส่วนสอง เสร็จแล้วค่า cos ใช่ไหมคะ จะเป็นช่วงปิดระหว่าง ศูนย์ ถึงสอง ศูนย์ ถึงหนึ่งพายคือตรงนี้เนาะอ่ะดังนั้น cos ของเซตาต้องเท่ากับ square root สามส่วนสองด้วยอ่ะก็ดูเลย อะไรได้ cos เป็น root สามส่วนสองคือพายส่วนหกใช่ไหมเนื่องจากในช่วงปิดศูนย์ถึงพายเนี่ยจะมีพายส่วนหกเพียงค่าเดียว ที่ทำให้ cos ของพายส่วนหกเท่ากับ square root สามส่วนสองโอเค ดังนั้น ก็จะได้ว่า arc cos ของ square root สามส่วนสองนี่นะ จะเท่ากับตรงนี้เอามาตอบพายส่วนหก ตอนนี้ในวงเล็บนี้ได้พายส่วนหกใช่ไหมคะมามาแทนค่า ตรงนี้ได้พายส่วนหก มันเลยกลายเป็นเหลือแค่ถามว่าพายส่วนหกไซน์ของพายส่วนหกเท่ากับเท่าไหร่ ดังนั้นก็ไปแทนค่าได้ไซน์ของ arc cos square root สามส่วนสองเท่ากับไซน์ของพายส่วนหกอ่ะแล้วก็ไปดูพายส่วนหกก็คือตรงนี้แหละ ค่าไซน์คืออะไรหนึ่งส่วนสองดังนั้นตอบว่าหนึ่งส่วนสองอย่างนี้เลยนะคะ ต่อไปต่อไปตัวอย่างที่ สี่สิบห้า อยู่หน้า แปดสิบเก้า เหมือนกันดูสิหน้า แปดสิบเก้า เหมือนกันนะ จงหาค่าของ cos ของสอง arc cos หนึ่งส่วนสามเขาให้หาค่าของ cos ของสอง arc cos หนึ่งส่วนสามคือเลขสองเนี่ยเอาไปคูณเข้าของ arc cos ถูกไหม ดังนั้นก็กำหนดว่าให้เซตาเท่ากับ arc cos ของหนึ่งส่วนสามตรงนี้ แทนนะมันคือเซตาให้เซตาเท่ากับ arc cos หนึ่งส่วนสามจะทำให้เราทราบว่า cos ของเซตาจะเท่ากับหนึ่งส่วนสามตรงนี้นะ cos เซตาเท่ากับหนึ่งส่วนสามค่า cos เราพิจารณาที่ศูนย์ถึงพาย ดังนั้น จาก cos ของสอง arc cos หนึ่งส่วนสามจะเท่ากับ cos ของสองเซตาเพราะอะไร เพราะเซตาเท่ากับ arc cos หนึ่งส่วนสามเอามาแทน อย่างนี้นะคะ ตรงนี้จะเหลือแค่เซตา ดังนั้นสูตรของ cos สองเซตาใช่ไหมก็คือ ใช้เป็นสอง cos กำลังสองเซตาลบหนึ่งนะคะ แล้วก็แทนค่าว่า cos เนี่ยได้หนึ่งส่วนสามดังนั้นก็เอาหนึ่งส่วนสามกำลังสอง คูณกับสองแล้วก็ลบหนึ่ง ตรงนี้ก็คือหนึ่งยกกำลังสองได้หนึ่ง สามกำลังสองได้เก้าดังนั้นเอาสองไปคูณกับหนึ่งได้สอง สามก็อยู่ตัวเอ้สามกำลังสองก็ได้เก้าอยู่ตัวล่าง ลบได้หนึ่ง ลบได้หนึ่งก็คือคูณเก้าส่วนเก้าใช่ไหม ดังนั้นก็กลายเป็นสองลบเก้าก็ตอบลบเจ็ดส่วนเก้า ดังนั้น cos ของสอง arc cos หนึ่งส่วนสามตอบลบเจ็ดส่วนเก้านะคะ ตอนนี้ตัวอย่างที่สี่สิบหก หน้าเก้าสิบ จงหาค่าของ cos ของอะไร arc sin ลบหนึ่งส่วนสาม cos ของ arc sin ลบหนึ่งส่วนสามถูกไหมอ่ะ ก็กำหนดให้ arc sin ลบหนึ่งส่วนสามเท่ากับเซตา กำหนดตัวหลังเนี่ยให้เท่ากับเซตา ดังนั้นมันก็คือไซน์ของเซตาจะเท่ากับลบหนึ่งส่วนสาม โดยที่อะไร ไซน์เนี่ยเป็นช่วงปิดระหว่างตรงนี้คือลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสองช่วงบนนะคะ ช่วงฝั่งข้างขวานี่เนาะทั้งหมด ดังนั้น เนื่องจากช่วงไอไซน์นี่นะต้องน้อยกว่าศูนย์ เพราะอะไร ไซน์น้อยกว่าศูนย์และนี่อันนี้ไซน์เป็นลบ ลบนี่น้อยกว่าศูนย์ใช่ไหมหาไซน์เป็นลบน้อยกว่าศูนย์และไอตัวเซตานี่นะต้องเป็นช่วงปิดระหว่างลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสองดังนั้นมันไปข้างบนได้ไหมอยากให้ไซน์เป็นลบค่า y เป็นลบมันอยู่ข้างบนได้ไหม มันอยู่ข้างบนไม่ได้ต้องเอาครึ่งล่าง พอเอาครึ่งล่างก็เลยกลายเป็นว่าดังนั้นเนี่ยนะเซตาจะต้องอยู่ระหว่างลบพายส่วนสองถึงแค่ศูนย์องศาเท่านั้นและต้องไม่รวมศูนย์ด้วยนะ เพราะว่าตรงนี้มันน้อยกว่าศูนย์ก็คือไม่เท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะ ดังนั้นจากสูตรเอ่อ cos กำลังสองเซตาบวกไซน์กำลังเซตาเท่ากับหนึ่งมาจากไหนสูตรของ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งนั่นเอง จะได้ว่าเราไปแทนค่าเนาะว่า cos กำลังสองเซตาเท่ากับหนึ่งลบไซน์กำลังสองเซตาแล้วเรารู้อะไรเรารู้ว่าไซน์เซตาเท่ากับลบหนึ่งส่วนสามก็ไปแทน ว่าไซน์กำลังไซน์คือลบหนึ่งส่วนสามเท่ากับกำลังสองใช่ไหมคะ อ่ะ ตรงนี้ทำไมลบมันไม่เปลี่ยน มันถูกแล้วก็เพราะว่าในวงเล็บน่ะ มันเป็นลบกำลังสอง ดังนั้นลบลบลบคูณลบเป็นบวกใช่ไหมคะหนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง สามกำลังสองได้เก้า ดังนั้นข้างในวงเล็บที่เป็นลบคูณลบก็เลยเป็นบวก ดังนั้นเป็นหนึ่งลบ เอ่อหนึ่งส่วนหนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วนเก้านะคะ ตอบแปดส่วนเก้าก็เพราะว่าหนึ่งมันเกิดจากเอาเก้าคูณเก้าทั้งเศษและส่วนใช่ไหม เป็นเก้าลบหนึ่งตอบแปดส่วนเก้านะคะ อ่ะ ตอนนี้ถึง cos กำลังสองและได้แปดส่วนเก้าดังนั้น cos เดียว cos เดียวก็คือถอดรากใช่ไหม cos เดียวคือถอด root อันนี้ cos เซตาก็คือ square root แปดส่วนเก้าซึ่ง square root แปดส่วนเก้าคือสองคูณสองคูณสองกับสามคูณสามดังนั้นซ้ำกันหนึ่งตัวเอาดึงออกมาได้ นี่กับนี่ซ้ำกันดึงออกมาได้สองตัวนอก ส่วน root สองตัวในไม่มีที่ให้ดึงมันไม่มีคู่ก็กลายเป็น root สองใช่ไหมส่วนสามมีสองตัวก็ดึงออกมาได้เลขสามนะคะ ดังนั้น cos เซตาเนี่ยจะได้ทั้งบวกแล้วก็ได้ทั้งลบใช่ไหมคะอ่ะคราวนี้มาพิจารณาว่า cos เนี่ยนะ มันจะเป็นคำตอบแบบไหน ทั้งบวกทั้งก็ทั้งลบ แต่เนื่องจากว่าเซตาของเราตรงไหน ลบพายส่วนสองถึงศูนย์ตรงนี้ใช่ไหม ถึงแค่ตรงนี้เนาะ จากแค่กรอบนี้ ค่า x เป็นบวกทั้งหมดใช่ไหมคะ ค่า x เป็นบวก ค่า y เป็นลบ ดังนั้นค่า x เป็นบวก ต้องเอา cos ที่เป็นค่าไหนบวกหรือลบ อันนี้บวก อันนี้ลบ ค่าไหน x เป็นบวกใช้อันนี้ จึงใช้ cos เซตาเท่ากับ root สองเอ่อสอง root สองส่วนสามนะคะอ่ะดังนั้นคำตอบของ cos ของ arc sin ลบหนึ่งส่วนสามจะตอบสอง square root สองส่วนสามนะคะ นี่คือคำตอบนะอ่ะต่อไปเราจะไปที่ตัวอย่างที่สี่สิบเจ็ด อยู่หน้าเก้าสิบเอ็ดนะคะ หน้าเก้าสิบเอ็ดอ่ะจงแสดงว่า sin ของ arc tan x เท่ากับ x หารด้วย square root หนึ่งบวก x กำลังสองถูกไหมเอาให้เราพิสูจน์ นี่จะเป็นการพิสูจน์ พิสูจน์นะคะว่ามันเท่ากัน อ่ะ ก็ต้องเริ่มจากว่าให้ arc ทำจากข้างในก่อนเนาะ ให้ arc tan x เท่ากับ theta แล้วจะได้ว่า tan theta ต้องเท่ากับ x ก็คือสลับที่กันเนาะ มุม theta เท่าไหร่ให้กับ x โดย tan เนี่ยเป็นช่วงเปิดเห็นไหม ช่วงเปิดระหว่างลบ root ลบพายส่วนสองกับพายส่วนสองเป็นช่วงเปิดนะ อ่ะแล้วยังไงต่อ จากสูตรหนึ่งบวก tan กำลังสองเซตาเท่ากับ sec กำลังสองเซตา อันนี้มาจากสูตรนะคะ ที่เราเคยเรียนไปแล้ว หน้า ไกลเหมือนกันนะต้นๆเลย เราเคยเรียนไปแล้วตั้งแต่ต้นๆ เป็นสูตรที่เขาเทียบเคียงมาจากเอ่ออะไรนะไซน์กำลังสองเซตา บวก cos กำลังสองเซตาเท่ากับหนึ่งอ่ะนะสูตรเดียวกัน แต่เขาแทนค่าเป็น tan เดี๋ยวครูกำลังพยายามหาให้อยู่สักครู่นะ อ่ะ สูตรนี้ สูตรจากหน้า ยี่สิบสี่ นะคะ นักเรียนไปทบทวนได้ ก็คือหนึ่งบวก tan กำลังสองเซตาเท่ากับ sec กำลังสองเซตา อ่ะ แทนค่าลงไป ว่าแทนไปแล้วเนี่ย ตัว sec กำลังสองก็คือถอดรากถูกไหม ก็คือถอดรากมาได้ square root หนึ่งบวก tan กำลังสองเซตาเป็นบวก อันนี้ค่าที่เป็นบวก อีกอันหนึ่งค่าที่เป็นลบ ก็คือ sec เซตาเท่ากับลบ square root หนึ่งบวก tan กำลังสองเซตาอันหนึ่งบวกอันหนึ่งลบนะคะ อ่ะคราวนี้ เนื่องจากว่า ตัวของ tan เนี่ยมันเป็นช่วงเปิดใช่ไหมคะ ระหว่างลบพายส่วนสองกับพายส่วนสองจะได้ว่าเป็นยังไงลองคิดก่อน tan tan คือไซน์ส่วน cos ใช่ไหม เอาเอา อันเนี้ยบวกกับบวก บวกหารบวกได้บวก ส่วนอันนี้ x เป็นบวก y เป็นลบ บวกหาเออ ลบหารบวกก็ได้ลบ อันนึงบวกอันนึงลบใช่ไหมอ่ะ นั่นคือ sec เซตาต้องมากกว่าศูนย์ถูกไหมคะ sec เซตาต้องมากกว่าศูนย์ ดังนั้น ใช้เขาเขาใช้ sec ที่เป็นบวกคืออันนี้ ได้ sec เซตาเท่ากับ square root หนึ่งบวก tan กำลังสองเซตานี่นะ ดังนั้น ไซน์ของในโจทย์นะไซน์ของ arc tan x ไซน์ของ arc tan x จะเท่ากับ ไซน์เซตาเพราะเซตาเท่ากับ arc tan x นี่นะ ที่มา ไซน์เซตาเท่ากับ arc tan x ดังนั้น ก็แปลงค่า เป็น cos เซตาคูณกับไซน์เซตาส่วน cos เซตาเพราะอะไร เพราะเขามองว่า cos กับ cos ตัดกันแต่แค่ไซน์ใช่ไหม เขาก็เลยตัวหนึ่งมาหารตัวหนึ่งมาคูณ ซึ่งไซน์หารด้วย cos คือ tan ไซน์หารด้วย cos คือ tan ส่วน sec คือส่วนกลับของ cos sec เท่ากับเศษหนึ่งส่วน cos ถูกไหมคะ ดังนั้นตรงนี้ cos ก็กลายเป็นหนึ่งส่วน sec เซตา แทนค่า tan เซตาเหมือนเดิม sec เซตาที่เราเพิ่งหาได้เมื่อกี้คืออะไร square root หนึ่งบวก tan กำลังสองเซตาใช่ไหมคะแทนค่าเข้าไป ก็จะได้ว่า tan เซตาเท่ากับ x มาแทนตรงนี้ tan เซตาเท่ากับ x ดังนั้นก็กลายเป็น x ส่วนด้วยหนึ่ง square root หนึ่งบวก x กำลังสอง นี่คือการพิสูจน์สูตร นี่คือการพิสูจน์สูตรนะ ทำจากด้านซ้ายให้เท่ากับด้านขวานะคะ นี่คือที่มานะคะ ต่อไป เอาเป็นแบบโจทย์ปัญหาบ้าง ตอนนี้เราอยู่หน้า เก้าสิบสอง นะ สะพานข้ามแม่น้ำแห่งหนึ่งมีส่วนตรงกลางที่สามารถเปิดให้เรือผ่านได้ยาว หกสิบ เมตร โดยแบ่งเป็นสองส่วนเท่ากัน และเปิดขึ้นจากตรงกลาง ถ้าสะพาน ถ้าขณะที่สะพานเปิด ส่วนที่อยู่สูงสุดอยู่สูงจากแนวเดิมของสะพาน สิบแปด เมตร จงหาว่าสะพานเปิดขึ้นไปเป็นมุมเท่าไหร่ ลองดูก่อน วิธีทำ ให้เซตาเป็นมุมที่สะพานเปิดขึ้นไป จากโจทย์เขียนรูปไปดังนี้ นี่นะ แล้วก็ใส่เซตา สะพานจากตรงนี้ถึงตรงนี้ หกสิบ เมตร ถูกไหม แล้วก็แบ่งเป็นสองส่วนเท่าๆกัน แล้วก็เปิดขึ้นจากตรงกลาง ขณะที่เปิดสูงสุดเนี่ย สิบแปด เมตร ความสูงเนี่ยจากพื้นดินลงมานี่นะ ไอ้จากพื้นน้ำมาถึงตรงสะพานที่สูงสุดคือ สิบแปด เมตร ถามว่าสะพานเกิดขึ้นไปมุมเท่าไหร่ แล้วกำลังถามหามุมเซตามุมนี้ แล้วรู้อะไรอ่ะ เออ แล้วรู้อะไรอ่ะ ข้ามฉาก ชิด ฉาก ข้ามชิด ดูซิว่าอะไรประโยชน์บ้าง อ่ะ ลองดู จะได้ว่าไซน์เซตาคือข้าม ส่วนด้วยฉาก ข้ามส่วนด้วยฉาก เท่ากับ สิบแปด ส่วน สามสิบ เพราะอะไร ตอนที่อันเนี้ย มันลงมา ปิดไว้ตรงนี้ใช่ไหม อันเนี้ยครึ่งหนึ่งคือ สามสิบ เมตร ใช่ไหมคะ ดังนั้นฉากคือ สามสิบ เมตร นะคะ ไซน์เซตาก็เป็น สิบแปด ส่วน สามสิบ ไปกดเครื่องคิดเลขหารสูตรคูณแล้วได้ ศูนย์จุดหก ถูกไหมคะ พอได้ ศูนย์จุดหก ก็บอกว่า อยากหาเซตาใช่ไหมล่ะ เซตาคืออะไร คืออาร์คไซน์ของ ศูนย์จุดหก เมื่อใช้เครื่องคำนวณจะได้ ขออนุญาตลบก่อนนะสักครู่ จะได้ไม่บังกัน จะได้เซตาเนี่ยใช้เครื่องคำนวณนะ ก็คือหาว่า arc sin อะไรได้ ศูนย์จุดหก ใช่ไหม ดังนั้นมุมก็จะได้ ศูนย์จุดหกสี่สามห้า และเมื่อเปลี่ยนเป็นมุมแบบตรีโกณมิติแบบเป็นองศา จะได้เซตาเท่ากับ สามสิบหกจุดแปดเจ็ด องศา อันนี้เป็นแบบเรเดียนนะ อันนี้เป็นแบบเรเดียน อันนี้เป็นแบบองศา ดังนั้นถ้าเรา arc sin ตัวนี้เรารู้แล้วว่า arc เอ่อ sin จะได้ ศูนย์จุดหก เราไปกดเครื่องคิดเลขมา มันจะได้เรเดียนเท่ากับ ศูนย์จุดหกสี่สามห้า แล้วเปลี่ยนเรเดียนเป็นองศา เป็นองศาธรรมดานะ ก็จะได้ สามสิบหกจุดแปดเจ็ด ก็เลยสรุปว่า ดังนั้นสะพานเปิดขึ้นไปเป็นมุม สามสิบหกจุดแปดเจ็ด องศา นักเรียนลองสังเกตนะคะว่าข้อสอบของเรื่องฟังไอตัวผกผันของฟังก์ชันตรีโกณมิติเนี่ย มีได้หลายแบบมาก หนึ่งคือเป็นกราฟใช่ไหมหนึ่งเป็นกราฟ สองถามตรงๆเลย arc sin ของมุมนี้เท่าไหร่ ของ arc cos เท่าไหร่ arc tan เท่าไหร่ ต่อมาครั้งนี้เขาก็เอามาคูณกัน เอา arc sin คูณกับ sin เอา arc เอา arc cos คูณกับ sin เป็นต้น แล้วค่อยๆหามา จนมีเป็นโจทย์ปัญหา ก็ต้องดูว่านักเรียนเนี่ยจะสามารถเข้าใจแล้วก็ค่อยๆทำได้ยังไงอะไปดู วันนี้การบ้าน ดูสิช้าจัง อ่ะ การบ้านทั้งสิบทั้งที่สิบแปดนะคะ ให้นักเรียนจดหัวข้อนี่แหละที่เราจดเนี่ย หนึ่งจุดหกหก ตัวผกผันของฟังก์ชันตรีโกณมิติ จากหน้า แปดสิบเก้า ถึง เก้าสิบสอง มันคือตัวอย่างที่เท่าไหร่ สี่สิบแปด ถึงตัวอย่างที่ สี่สิบสี่ ใช่ไหมดูซิวันนี้ขอคุณครูดูก่อนนะ วันนี้เราเริ่ม สี่สิบสี่ ถึง สี่สิบแปด จดตัวอย่างนะคะ แล้วก็หาค่าอีกสองข้อ จงหาค่าของ cos ของ arc sin ลบ square root สามส่วนสอง ก็คือสมมุติข้างในก่อนใช่ไหม แล้วก็หาก็ไปหา cos อีกรอบหนึ่ง อีกข้อหนึ่งหาค่า sin ของ arc sin ลบหนึ่งส่วนสอง ลองไปหาดูนะ มีสองข้อนะคะ ถ้าให้คุณครูแนะนำสังเกตตัวนี้ cos กับ sin ค่ามันจะไม่ใช่ค่านี้หรอก มันจะเป็นค่าอื่น ต้องหาได้เท่าไหร่ ส่วนอันนี้สังเกต sin กับ arc sin ค่ามันก็จะง่ายหน่อยนะ ลองสังเกตดูว่าจะได้เท่าไหร่ ก็จะง่ายนิดนึง ไอ้นี่จะง่ายกว่า แต่วิธีการทำคล้ายกันมาก นักเรียนไปเรียนแบบนะคะว่าการหา sin หา arc sin เนี่ยมันเริ่มจากอะไรก่อน แล้ว arc sin เป็นช่วงอะไร arc sin จะเป็นช่วงปิดลบรูทสอง เอ่อถึงเอ่อลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสองนะ อันนี้คือไซน์นะ ไอเนี้ยคือ ไอตัวช่วงที่จะเลือกของไซน์ นักเรียนก็ลองไปดูนะ อ่ะปกติคุณครูจะให้ส่งสมุดใช่ไหม ส่งสมุดนักเรียนก็ถ่ายรูป